ใครอยู่ไหม ใครอยู่ไหม ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้ไหม ใครอยู่แถวนี้ไหม อุ้ยนี่หมาเนี่ย ดีมาใช่ไหมวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำอะไรมานะ
เออ
จะทำให้เป็ดอะเป็ดมองเห็นมึงเป็นเป็นพวกเดียวกัน
เฮ้ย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 ฆาตกร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีคนฆ่าฆาตกรเลยนะใครวะ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้มีใครยืนข้างๆเขาบ้าง
กูไม่เห็นแหละกูกูมีกูกำลังทำ quest อยู่แล้วมึงก็บอกว่ามีคนฆ่า
เขาเห็นแอมเขาเห็นแอมอยู่ใกล้สุดแล้วแล้วอีกคนจำไม่ได้ใครกด report เร็วเกิน
ใช่หรอ
ยืนกันอยู่สองคนเนี่ยจำไม่ได้
หรอ
ใครใครคนนั้นข้างๆอ่ะ
ใครยืนข้างๆแอมอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ทำไม่ได้นะ
แต่ว่านี่แต่ว่าอ่ะอาร์ตอยู่ไหนอะอาร์ต
อะไรเนี่ย
อาร์ต อาร์ตไปไหนวะอาร์ตอยู่ไหน
แหมเจอกันอีกแล้วจีน่าอย่าทำอะไรมานะ
มาทำอาร์ตนี่อาร์ตไปไหนโอ้นี่เป็นโนเป็นโนไม่พูดอ่ะ
พูดอยู่พูดอยู่ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
สวัสดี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 
สวัสดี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 
สวัสดีสวัสดีอยู่ไหนวะกูจะบอก
เอ้ย
น้องไม่ทันอ่ะ
แอดอยู่ไหน
เอาวะ จะทำอะไรมานะ
โน่โน่อะไรวะล่ะโน่
บ้านก็สะอาดเป็นแม่สี่เดือนอยู่
อะไรวะ
เอาอะไรวะโน่เอาอะไรวะ
เฮ้ยมึงจะฆ่ากูเฮ้ยเฉลิมไปไหนเฮ้ย
เออเอาอะไรวะอะไรวะ
อย่าฆ่ากูมึงตายนะ ด้วย
เอาอะไร
จะฆ่ากู
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ลิจะฆ่ากูปวดทำไมเนี่ย ไอ้ไอ้นาวไอ้นาวกูจำได้แล้วใครอยู่ข้างๆเราไอ้ปั๊ก
เชโน่เชโน่
โหวตใคร
ไอ้ปั๊กไอ้ปั๊กกูจำได้แล้วที่อยู่ข้างๆข้างๆโน
เออไปออกตรงนั้นแล้ว
ใหม่ก็ได้
ไม่รู้
ใส่อะไรกูก็กูยิงไก่หนาวไอ้กูยิงไก่หนาวมีคนฆ่า เดียวเดียวเดียว เดียวเดียวเดียว อาร์ตไม่พูดเหรอวะ มีสองตัว ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่นี่ไหมฮัลโหลฮัลโหล
ตามกูนะยา
เดี๋
ยวเดี๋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 ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามกู
ไอโน่เป็นอะไรเนี่ยบอกโลมา
เป็นกู๊ด
เฮ้ย คุณดักเหรอ
สวัสดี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 
สวัสดีสวัสดีสวัสดี มึง เชี่ยกูยังกูบอกไม่ได้กูต้องเดี๋ยวรอรอ
อะไรโดโดไอ้ตาเป็นโดโดไอ้ตาเป็นโดโด
โดโดพ่อไงเหี้ยไม่ใช่
ไอ้ตาเป็นโดโดไอ้ตาเป็นโดโด
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่ฟอนต์เองเขาสวยว่ะอยากได้ฟอนต์เองเขาอะ
ไปไงวะ
เฮ้ยไงไงเนี่ย
ฟอนต์เองเขาเขียนเยอะปะ
นี่ตามมาตามมา
นี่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 
เอาติดโต๊ะ
กดผิดกดผิด ไปไงวะ ไหนวะ เยอะอยู่คนเดียว ฮัลโหลมีใครได้ยินไหมเอาเจอแล้ว
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ทำอะไร
ไอโด ไอโดไอโด ไอไอกด report กด report ตรงไหนวะ กด report ตรงไหนวะ
เฮ้ยโน่
อะไร
ไอโน่ ไอโน่เป็นไอโน่เป็นไอโน่เป็น
ไอ้โน่ที่อะไร
ฟัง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 ไอโน่เป็นไอโน่ฆ่าแล้วกินศพไป
มันมันมันเพิ่งมันเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เลยเพราะก่อนหน้านี้กูกดเช็คอยู่
กูเจอกูเดินมาฝั่งจากฝั่งขวา
เอ้ยกูลืมไปกูตั้งดักคนเดียวไอ้ดาวมัน mimic โอ้ no
ไอโน่หมดไอโน่
คือมันชื่อมันชื่อสีแดงเหมือนกันเหรอหรือว่าอะไรวะ
ใช่มันชื่อสีแดงเหมือนกัน
อ่ะจีมันโน่ตายมาเฮีย
อ๋อก็คือมันจะขึ้นไอ้ดาวว่าเป็น duck เหรอ
ใช่
ใช่ใช่
เรียบร้อย
ตอนนั้นตอน
แอมมัน vigilante แต่มันไม่ยอมออกตัวไอ้สัส
แล้วเป็นระเบิดกูปะ
เขาเป็นอะไร
ใครใครถามเมื่อกี้แอมเหรอ
อืมมันฆ่าคนเลยบ่อยอ่ะ
แอมสามารถฆ่าใครก็ได้
ในดิสด้วย
อ๋อเหรอเขาเป็นกดภาคการอ่ะเขากดมั่ว
ดักตัวเดียว
ใช่ ครับรู้แล้วเฮ้ยกูยังไม่ทำอะไรเลย
การโดนแอมฆ่า
กูไปแล้วไอ้สัตว์กูไปรับ
เฮ้ยเฮ้ย มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่แถวนี้ไหมอุ้ย
อย่าฆ่ากูอย่าทำผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็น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 อะไรวะ mechanic
เป็นเป็ด นะ
เป็น mechanic เป็น mechanic
อุ้ยเอาเลยอ่ะ
อ้าวเป็นคนตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลฮัลโหลผมมีอะไรบอกผมคือ Canadian นะใครใครฆ่าผมคือใคร report คือคนนั้นเลยนะโอเคปะ
เออ
นี่นี่นี่เขามีข้อมูลเขามีข้อมูล
อ่าอ่าว่ามา
เขาคือเริ่มมาเลยเนี่ยเขาเกิดกับแอมกับโน แล้วก็เห็นแอมกับโนเดินด้วยกัน
เฮ้ย
จนสุดหางตาเข้ามาห้องนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเพียงแค่แวบเดียว เพียงแค่แวบเดียวแอมก็ฆ่าโนทิ้ง
เอองั้นเอาแอมเลย
จริงเหรอ
ไปคุยกับเป็นไปขอโทษเป็นโนในโลกหลังความตายซะ
เป็นข้อมูลที่เป็นไปได้เป็นข้อมูลที่เป็นไปได้
งั้นไปไอแอมตัวไหนวะ
แค่แวบเดียวเพียงแค่แวบเดียวโนก็ตาย
ตัวชมพูวะตัวชมพูวะ
ชมพู
ชมพูนะชมพูนะ
แอมชาลาล่านะ
เออใช่ใช่
แอมชาลาลา
ตัดตัด
เอาเพื่อน
เป็นไร
ไปละเสียงเบา
ปรับเสียงกูในเกมสิเวน mechanic
mechanic ไอ้สัตว์
อ่าเอาแล้วหาไปหมอนให้กูไปหมอนไปหมอนโกหก อ่าเย้ไม่ใช่ไปหมอน
โนแล้วเขาบังคับ report ไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
เล่นยากอ่ะ
คนคนยื้อ
โนตอนเปิดมาตัวสีแดงอ่ะ ก็คือคนเป็นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
สามคนใช่ไหม
ไอ้ตัดก็เป็นแค่สามคนเนี่ย
ตัดเดินผ่านมาตัดหรือเปล่า
ตัด
ตอนตอนแรกไม้เดินผ่านยังไม่มีเลย แล้วตัดเดินมา ตัดเป็นแน่ๆเลย
ตอนต๊อดเดินไปก็ไม่มีเหมือนกันต๊อดเดินขึ้นไปตรงกลางเลย แล้วก็เลี้ยวไปทางขวา เอามาอยู่มาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยหนึ่งในสองคนนั้นเป็นหรือเปล่าหนึ่งในสองคนเป็นหรือเปล่า
ปฏิเสธเสียงแข็งกูดูทรงอย่างนี้แล้วไอ้ตั๊ดป่วยไอ้ตั๊ด
กูเชื่อมึงกูเชื่อมึงกูได้กับมึง ฉันเลย
ปกติกูเสียงแข็ง
มันปฏิเสธเสียงแข็งมากเลยเว้ย
เป็ดคู่รัก
เสียงแข็ง
วันนี้เสียงแข็งมาก
ปวดตัวเองด้วย ปวดตัวเองด้วย
เดี๋ยวดูไปเนี่ย
ปวดตัวเองด้วย
เฮ้ย
เย้ เย้ย ไอ้สัสกูนึกว่าไปหมดหลอกกูแต่ไม่ได้ตัดหลอกกู